เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาพระครูวัชระกาญจนาภรณ์ วัดศรีสุวรรณาวาสหรือวัดทุ่งทอง อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ก็จะมาสนทนากับญาติโยมแล้วก็บอกเล่าเล่าสิทธิ์เรื่องราวต่างๆจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัด ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจังหวัดที่ มีประชาชนเข้ามาใช้บริการในการท่องเที่ยวแล้วก็มากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่ อำเภอสังขละ แล้วก็ไปจรดอำเภอธรรมกาซึ่งจรดอีกจังหวัดหนึ่ง คนก็จะมาท่องเที่ยว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย อดีตเคยมีสมเด็จพระสังฆราช สามสามองค์ถ้าเรานับเป็นพระสังฆราชก็คือสามองค์พร้อมกันสังฆราชไทยสังฆราชจีนแล้วก็สังฆราช ยวน ซึ่งมีพร้อมกันซึ่งไม่เคยปรากฏการมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีจึงเป็นวัดที่เป็นสถานที่ ที่คนที่นับถือพระพุทธศาสนา ก็จะคุ้นเคย วันนี้ก็จะมาคุยกับญาติโยมเนื่องจาก มีคณะญาติโยมผู้มีกุศลจิตศรัทธา อยากจะสร้างอนุสรณ์สมเด็จพระสังฆราช เจริญ องค์ที่ ได้ ถึงแก่ชีวิตไปแล้ว อาตมาขออภัยถ้าใช้ศัพท์ไม่ถูก ก็ได้ชักชวน ญาติโยมทุกฝ่ายมาบอกว่าเราน่าจะทำรูปสมเด็จพระสังฆราชให้ใหญ่สมเกียรติเหมือนพระ รูปอื่นๆซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็มีเจดีย์อยู่แล้วที่วัดเหนือแต่ว่า บางที่บางแห่งก็ เหมาะ กับสถานที่บางที่บางแห่งแต่ว่าสถานที่ที่เราจะสร้างเนี่ย มีคุณครู ท่านหนึ่ง ท่านมีศรัทธาแรง บอกว่าถ้าจะสร้างสมเด็จ พระสังฆราชเนี่ยน่าจะมาสร้าง ที่ตรงนี้เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมา และที่สำคัญที่สุดก็คือเส้นทางที่เดินจากกรุงเทพมหานครมาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาหรือจังหวัดใกล้เคียงขึ้นทางด่วนแล้วมาลงตรงทาง ตรงบริเวณนั้นแล้วเลี้ยวเป็นวงแหวนสามารถเข้าไปสถานที่ตรงนี้ได้ เหมาะสม เพราะฉะนั้นคุณบำรุงก็เลยได้ไปชักชวน เพื่อนผู้มีศรัทธา แล้วก็ได้ไปปรึกษาหารือกับมูลนิธิหรือสมาคมการค้าพัฒนาคนพิการ เพื่อมาร่วมกันสร้าง รูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหญ่ และรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชหรือรูปเหมือนอื่นๆนะ ญาติโยมก็อาจจะเห็นว่าทำด้วยปูนบ้าง ทำด้วยทองเหลืองบ้าง ทำด้วยเหล็กซิงค์บ้างทำด้วยแผ่นอะไรต่างๆก้อนหินบ้างแต่ว่าที่นี่เป็นพิเศษก็คือ คุณบำรุงมองเห็นว่า จังหวัดเราหรือในบริเวณใกล้เคียงมีพลาสติกเยอะ มีพลาสติกเยอะซึ่งสร้างมลภาวะให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและสังคมและก็เมืองท่องเที่ยว ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะเอาเม็ดเอาพลาสติกเหล่านี้มาทำเป็นเม็ดพลาสติก แล้วเอาไปหล่อเป็นรูปขึ้นรูปเป็นสมเด็จพระสังฆราช ถ้าทำได้สำเร็จหรือทำได้ตามเป้าหมายก็จะเป็นรูปเหมือนที่ น่ามหัศจรรย์มาก เพราะทำจากรีไซเคิล คนบางคนก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะถ้าเราเอาวัสดุอย่างนี้มาเนี่ย จะสมควรหรือ จะสมควรหรือเนี่ย ความของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ต้องรวมตั้งแต่ หลากหลาย โยมจะเห็นว่าทำไมบางทีเราทำพระเครื่องต้องไปเอาขี้เถ้าจากผีตายโหงบ้างไปเอาจากผ้าเถ้าจากป่าช้าบ้าง ความหลากหลายนี่แหละทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นถ้าลองนึกดูว่าถ้าเราได้เม็ดพลาสติกมาเราทำเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่รูปใหญ่ขนาดใหญ่ เท่ากับหลวงพ่อองค์อื่นๆที่เราเคยเห็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงพ่อคูณ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ยังไม่มีการสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยความดำริเหล่านี้เป็นความดำริที่ดี ก็ลองพูดคุยกับพวกทีมงานดู ก็ทางทีมงานบอกว่าทำเพื่อมีจุดประสงค์เพื่อจะ ให้คนได้กราบสักการะก่อนให้กราบสักการะก่อน เมื่อกราบสักการะจนติดพื้นที่แล้วเนี่ยคนที่มาทำค้าขายหรือการมาใช้บริเวณนั้นให้เกิดประโยชน์ก็จะมาที่สองมาที่สองแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนว่าเราจะมีสมาคม คนพิการอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ที่เออไปเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ จะได้มีสัตว์มีส่วน ในการทนุบำรุงได้เงินรับเงินทนุบำรุงให้เกิดประโยชน์ กับสังคม แล้วก็ คนชุมชนเราอื่นต่อไป สิ่งที่อยากจะบอกกับโยมว่าในปัจจุบันเนี่ย ขยะเนี่ยมันมันล้นนะ ล้นนะ เรากำจัดของเสีย เพื่อทำให้เป็นของดี นะศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกอย่างนะส่วนมากก็เริ่มมาจากกำจัดของเสียให้เป็นของดีก่อนเราจึงจะเห็นว่าเขาไปเอาดินปลวกบ้างไปเอาดินปูขุยปูบ้างไปเอาดินจิ้งหรีดบ้างดินอะไรต่ออะไรมาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเป็นดินที่พวกไม่ต้องการเนี่ย แล้วก็เขาก็มาทำพิธีปลุกเสก ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ชวน ทุก เรามาปรึกษาหารือกันร่วมมือกันใครมีความคิดอย่างไรก็ระดมความคิดเดี๋ยวอาจจะมีเบอร์โทรศัพท์หรือมี แจ้งรายละเอียดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อมี ประโยชน์ร่วมกันประโยชน์ในที่นี้คือประโยชน์ที่เป็นสาธารณ สถานเราไม่ได้เน้นประโยชน์ที่เกิดจากรายรับ แต่เน้นสิ่งที่ประชาชนจะได้ แล้วก็ที่น่าภูมิใจก็คือ ชาวจังหวัดกาญเนี่ย เราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วก็คนที่นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งนับถือสมเด็จพระสังฆราชองค์นี้ คือนับถือในฐานะที่ชื่อเป็นมงคลก็ส่วนหนึ่งชื่อเจริญ ท่านชื่อเจริญแล้วก็นับถือในจริยวัตรที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาอีกก็ส่วนหนึ่งแล้วก็นับถือในฐานะที่ท่านเป็นพระผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ส่วนหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะ ทำให้เราทุกคนได้มีสัดส่วนร่วมกันจึงขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่าน ท่านใดที่พอมีเรี่ยวแรง ทางเม็ดพลาสติกหรือว่ามีเรี่ยวแรงทางไหนที่จะช่วยเหลือกัน ก็ขอได้มาร่วมกัน ร่วมกัน ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่ชี้แจงให้ทราบเป็นรายละเอียดต่อไปข้างหน้านะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคุณโยมนะ ขอให้คุณโยมทุกคนมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยเทอญ